แล้วครับ สวัสดีครับรองจากและอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธุ์
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับท่านรองอีกคนหนึ่งคือท่านรองจักรพันธ์ ครับผม คนนี้ทำงานปิดทองหลังพระทำทำไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนแต่ไม่ชอบออกสื่อเพราะแกหล่อไง
แหม เรียกว่าไม่ค่อยออกสื่ออ่า ใช่อุ้ย
แกก็เลยไม่ค่อยอยากออกสื่อ
อ่า
เออแต่ว่าทำไม่เคยหยุดเลยนะ
ครับผม
ก็ตื่นตีสี่ก็คุยแต่เช้า
อืม
แล้วก็เป็นคนธรรมะธรรมโม
ครับ ธรรมะธรรมโมนี่คือ
เป็น ใส่บาตร
อ๋อ ใส่บาตรเข้าวัด
ทุกวัน ตื่นเช้าใส่บาตร
อืม
ก็เป็นคนทำงานหนักเคยเป็นรองปลัดมาก่อนใช่ไหมครับ นะ รองปลัดเคยรองผู้ว่ามาก่อนครับก็เป็นผู้ที่รู้งานช่วยงานเรามากเลยก็เป็นคือในรองผู้ว่าสี่คนเนี่ยเรามีท่านแต่แก่ที่สุด พี่น้อยแก่สุดเพราะว่าประสบการณ์เรื่องกทมมากที่สุด
ครับ
ก็ถึงแซวในสภาว่ารู้ทุกเรื่อง ใช่ไหม ก็ดีก็ให้พี่เขามาดูเรื่องหาบเร่แผงลอยซึ่งเป็นเรื่องใหญ่นี่ก็ตอนนี้เราอยู่บริเวณที่วันนี้อาจจะโดนด่าทั้งคำด่าคำชมนะเดี๋ยวลองฟังพวกเรา
อ่าคุณผู้ชม
ก็ช่วยกัน
อันนี้ก็เหมือนกับเราเราถ่ายทอดเพื่อสอบถามความคิดเห็นประชาชนนะฮะ
ใช่ คือตัวนี้เป็นเป็นถนนซอยรางน้ำที่ก็เป็นถนนสี่เลนฟุตบาทกว้าง ทางฟุตบาทกว้างแล้วก็มีคนจับจ่ายใช้สอย ก็ มีการซื้อแบบมีการมาซื้อแต่ก่อนก็จะเป็นหาบเร่แผงลอยที่ละเกะละกะ นี่เราก็ลองจัดที่นี่แนวคิดคือว่าหาบเร่แผงลอยก็ต้องดูแลกันเองระดับหนึ่งนะแล้วก็พยายามให้ ชุมชนเนี้ยช่วยกันดูแลอย่างตรงนี้เขาอยู่ใกล้ King Power King Power อยู่เนี้ยมันมันก็จะเป็นหน้าเป็นตาถ้าช่วยกันดูแลก็เลยให้ King Power เนี่ยมันก็ช่วย ทำอุปกรณ์เพื่อให้ดูเป็นระเบียบขึ้นก็มีร่มที่เป็นรูปแบบแล้วก็มีตัวแผ่นกั้นคือหาบเร่แผงลอยเนี่ยเวลามันจะเลอะเทอะคือเวลาไปรถเข็นมามันก็จะดูเลอะเทอะไม่มีขอบเขตชัดเจน ถ้าเราตีกรอบเหมือนกับที่ทำที่ซอยอารี
ครับ
อารีนั่นคือทางออมสินเป็นสปอนเซอร์ให้แล้วก็ตีกรอบแล้วก็รถเข็นก็มาจอดอย่างเงี้ยคืออย่าเกิน อย่าเกินแผงตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็มีขอบเขตชัดเจนห้ามเกินเราดูไปมันก็จะเป็นระเบียบขึ้นมาบ้าง ถูกป่ะอันนี้คือในเฉพาะในที่ที่ทางฟุตบาทเดินได้วีลแชร์ไปได้นะคือทำแล้วไม่ได้เกะกะชนพอมีที่เหลือให้ก็ลองทดลองทำแต่ว่า มันก็จะมีปัญหาเรื่องการจอดมอเตอร์ไซค์จอดอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ต้อง พ่อค้าแม่ค้าก็ต้องห้ามมาจอดว่ามันคงอาจจะเป็นคนอื่นมาจอดนี่ถ้าเรามองไปก็ดูอันนี้แม่ค้าพ่อค้าพ่อค้าจ้ะ
แม่ค้าค่ะ
แม่ค้าชอบไหมแบบนี้
ชอบค่ะ
ขายอะไรเนี่ย
หนูขายผลไม้ค่ะ
อ่าแล้วไม่มาขายวันนี้
วันนี้กลับบ้านนอกเพิ่งมาค่ะ
อ๋ออยู่จังหวัดไหนจ๊ะ
ร้อยเอ็ดค่ะ
อ่าขายดีไหมตรงนี้
มาจากแอล เอ นะฮะ แอลเอ
ได้ค่ะ
แล้วของฝากที่ไหนปกติ
กลับบ้านค่ะ
เข็นกับ
เพราะว่าอยู่ไหนอ่ะ
อยู่หัวเหลงค่ะ
อันนี้ที่ขายอะไร
นี่ค่ะ
อ่ะอันนี้ขายเอ้าไหนขายอะไรบ้างเนี่ย ทำอย่างนี้แล้วมันสะอาดสะอ้านขึ้นไหม
ค่ะ
นี่มันมันเบี้ยวอย่างเงี้ยอย่าให้มันเบี้ยวดิเนี่ย
เป็นระเบียบดี
นะรถรถมันใหญ่ไปเนี่ย
ค่ะ
ล้อมันใหญ่ไปหน่อยนะเข็นกลับบ้านแล้วแผงที่ไปที่ไหน
ค่ะ ค่ะ เอากลับเหมือนกันค่ะ
เอากลับบ้านด้วย
เอาเอาเอาอันนี้มามาก่อนรอบนึง
อ๋อต้องเข็นสองรอบ
เวลากลับก็เอาเอากลับพร้อมกัน
แต่ชอบไหมแบบนี้มันมัน
ชอบค่ะเป็นระเบียบดี
อ๋อ โอเคอ่ะ
อ๋อเป็นแผนของตัวเองด้วยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
เดี๋ยวต้องดูก่อนนะว่ามันเป็นยังไงระยะยาวนะครับ อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่โดดเรียน ไม่ใช่เหรออ่ะเพิ่งมา
เอาแปดโมงครึ่ง
อ๋อ
ยังไม่เข้าเรียนกันอีกเหรอครับเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
อาเชิญเลยครับเชิญเลยครับ เห็นไหนเนี่ย
เอาละคุณผู้ชมฮะก็มาดูหาบเล่แผงลอยนะฮะคุณผู้ชม ก็บรรยากาศหาบเล่แผงลอยก็จะมีบรรยากาศประมาณนี้คุณผู้ชมชอบกันหรือไม่ ถ้าหาบเล่ที่มีพื้นที่ขนาดกว้างแบบเนี้ย แล้วเรามีบูธแบบนี้ให้ประชาชน ชอบกันหรือเปล่าฮะ ถ้าไม่ชอบมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ คุณผู้ชมฮะ เป็นอย่างไรบ้างชอบไม่ชอบก็ต้องบอกกันเข้ามานะฮะเพราะว่าตอนนี้อาจารย์ชัชชาติกำลังลังเลใจฮะว่า
ได้นะ
คุณผู้ชมจะชอบกันหรือไม่นะ
คุณมาเข้าเรียนเหรอตอนนี้ฮะ
สนเสียงประชาชนนะว่าเออ
อ๋อคุณครูไปเช็คชื่อแล้วออกมาซื้อของ
อ๋อเหรอ
เฮ้ยผมพูดผิดป่ะเนี่ยไม่เป็นไรนะ
<laughs>
มาซื้ออย่างนี้บ่อยไหม ชอบอย่างนี้เรียบร้อยดีไหม แต่ก่อนเป็นหาบเล่แผงลอยเป็นไงบ้าง
อ่าอันนี้อันนี้ดูเป็นระเบียบครับตอนแรกผมเห็นก็อ่ะสวยสวย
เป็นระเบียบดีใช่ไหม
ใช่
ปกติซื้อแถวนี้ประจำไหม
ประจำ
ทำไมถึงซื้อหาบเล่แผงลอย
เอ่อ ราคาแล้วก็
ราคาไม่แพง
ปริมาณ
ปริมาณได้ราคาได้
ราคาไม่แพงและรวดเร็ว
แถวนี้ก็มีสำนักงานเยอะนะก็จะเป็นหาบเล่แผงลอยประเภทบริการสำนักงาน
ครับ
หาบเล่แผงลอยจริงแล้วเราแบ่งอาจจะเป็นสามประเภทอ่ะเป็นหาบเล่ชุมชน
ครับ ครับ
ที่อยู่ในพื้นที่ที่เก่าแก่นี่หาบเล่ที่สำหรับคนทำงานแถวนี้
อ่า
กับหาบเล่ที่เป็นนักท่องเที่ยวอย่างข้าวสารอย่างเยาวราชก็ได้เป็นสามกลุ่มที่จะเป็นกลุ่มที่สอง
ครับ อ่า ครับ
โอเค สวัสดีครับเจอกันแล้วไงเมื่อกี้
สวัสดีครับ
ครับครับเชิญครับครับ เฮ้ยคุณลองถามความเห็นประชาชนดิว่าชอบหรือไม่ชอบ
เอาละฮะคุณผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวเราจะเดินมาพูดคุยกับ เอาพี่ถือกล้องถ่ายได้ไหมถ่ายได้ไหม สอบถามตรงนี้ได้ไหม สอบถามหน่อยได้ไหมครับ อ๋อไม่ ไม่เป็นไรผมครับ เอ้าพี่ถามหน่อยได้ไหม
อาอาจารย์หมูครับ
ครับ
ตรงเนี้ยมันไม่มีไฟเขียวไฟแดง แต่เมื่อวานนี้ผมข้ามแล้วพอเดินมันมีธงก็เลย no no complain แต่จริงๆอยากได้ไฟเขียวไฟแดงตรงนี้เลย
อ๋อเหรอ
ตรงนี้เลย
อ๋อนี่ต้องบอกบอกคุณนุน
ตรงสามแยก ครับ
บอกคุณนุน
เดี๋ยว
<laughs> อ๋อแต่นี่ไงก็มีไฟเขียวไฟแดงอยู่
ตรงนู้น ตรงถนนใหญ่เลย
อ๋อ
แต่เพอเอิญมันมีธงอะก็เลยโอเค เพราะว่าผมเอ้ยมันมีธงมันก็เลยโอเค
อ๋อ อ๋อได้เดี๋ยวต้องลองไป ดูก่อนนะฮะ
ก็ยังก็ยังทางเดินได้ มันก็ยังเดินพอได้นะไม่ได้เกะกะมากแต่ร่มอาจจะเกินไปหน่อยไหมเนี่ย
แต่ว่าก็เป็นระเบียบดีไหมฮะคุณผู้ชมฮะ
อ่ะอันนี้นานาจิตจังนะต้องมีทั้งคนด่าคนชมแน่นอนถ้าลองน้อยก็ต้องรับฟัง
อ่า ใช่ครับ
แต่ว่ามันก็ยังเป็นระเบียบกว่าคราวที่แล้วแล้วก็ ถามว่าคนก็ยังคนที่เดินก็ยังต้องการอยู่เพราะมันเป็นแหล่งอาหารที่ราคาไม่แพงครับ
แล้วก็รวดเร็วด้วย
แล้วก็รวดเร็วแล้วก็ สะดวกแต่ว่าต้องดูเรื่องความสะอาดอ่ะ ว่าเรื่องความทางเดินจะให้เบียดเบียนแต่ว่าพอตีกรอบเงี้ยมันจะดูเป็นระเบียบขึ้นถ้าไม่งั้นแล้วแต่ละคันก็จะดูแบบมาร้อยพ่อพันแม่เลยอ่ะเอออันนี้ก็พอดีเป๊ะเลยนะ อันนี้ก็รถพุ่มพวง ลอตเตอรี่ก็มาอยู่ได้เหมือนกันเอา
ก็ขนาดลอตเตอรี่ยังอยู่ไปในแผงนะฮะคุณผู้ชมครับ
แต่ที่ขายนี่ที่นั่งกินนี่ต้องคิดอีกทีอ่ะอันนี้มันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ขายดีขึ้นไหมเนี่ยพ่อค้า
ก็พอได้อยู่ครับผม
แล้วร้านตั้งแต่เอาน้ำเทลงลงนี่นะโดนปรับนะรู้ใช่ไหมถ้าเทลงท่อระบายน้ำนะครับผมมันต้องมีบ่อดักไขมันมีอะไรเงี้ยแต่ก่อนขายที่นี่ไหมฮะ
ขายอยู่สิบกว่าปีแล้วครับ
แล้วแต่ก่อนไม่จัดระเบียบเป็นไงก็ขายอย่างนี้เหมือนกัน
ขายอย่างนี้เขาไม่ได้จัดระเบียบนี้
อืมเอาต้องดูตามที่เขากำหนดมานะ นี่ทดสอบก่อนนะว่าเป็นไงทานบ่อยไหมเนี่ย สวัสดีครับ Hi, where are you from?
Malaysia.
So you work here?
No, I holiday.
Oh, so you like street food?
Yeah, yeah.
Ah, okay.
I enjoy it very much.
So you ate here before?
No.
First first time?
Yeah.
So you just here, right? The park here.
Yeah,
ไปวิ่งสวนสันติภาพมา So you stay around here?
Yeah, I stay around. It's one of the hotel.
Right, okay, have fun.
Thank you. Yeah.
สวัสดีจ้าคุณครู ถึงแล้วเนี่ย
แม่นาลีค่ะ
แม่นาลี อยุธยาเหรอ
ใช่ค่ะ
คุณครูมาซื้อแถวนี้บ่อยไหม
ก็มาซื้อทุกวันค่ะ
เอามา
ครับ
สะดวกไหม คิดว่าหาบเร่ควรจะมีไหม
อะไรนะคะ
หาบเร่แผงลอยควรจะมีไหม
ก็ก็โอเคนะคะ ก็ได้แบบซื้อของกินช่วงเช้าอะไรเงี้ยใช่
ไม่แพงมาก จัดระเบียบแล้วดีขึ้นไหมอย่างนี้
ดีขึ้นค่ะดูเป็นสัดเป็นส่วน
แต่ก่อนมันจะเลอะเทอะใช่ไหม
ใช่
โอเคครับโอเคนะ ได้จ้ะอันนี้เป็นคุณครูด้วยเปล่า
เป็นคุณครูเหมือนกัน
อ๋อสอนภาษาอังกฤษเหรอ
ภาษาไทย
เอาไม่เอา
เห็น
เห็นหน้าเหมือนลูกครึ่ง
เห็นหน้าอินเตอร์หน่อยนะ
ก็เลยเป็นนึกว่าภาษาอังกฤษ
สอนภาษาไทยค่ะ
เด็กเฮี้ยวไหมเนี่ยเด็กสอเฮี้ยวไหม
อ่าก็เป็นมีหลากหลายค่ะ
อ๋อโอเค
เรียบร้อยก็มีเฮี้ยวๆ
นี่เดินมาจากโรงเรียนไม่ไกลใช่ไหมเนี่ย
ตรงเนี้ยค่ะ
อ๋อโอเคครับยินดีครับคุณครู สวัสดีครับ
เอาละคุณผู้ชมครับมีความเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ติได้ครับคุณผู้ชมฮะถ้าต้องการอะไรเพิ่มเติมก็แจ้งกันเข้ามา
รักษาสิทธิ์คนเดินเท้า
ใช่สิ่งที่สำคัญคือคนเดินเท้าครับนี่คือฟุตบาท ของคนเดินเท้าครับคุณผู้ชมฮะ รับทราบครับคุณผู้ชมฮะ
มา บี ที เอส
กระเป๋าอาจารย์เปิดอยู่
วันนี้ไม่ได้นัด ไม่ได้นัดกับท่านรองอ่ะนึกว่าอยู่ต้นซอยนู้น สุดท้ายเดินทั้งซอยเลย ที่แท้มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งสวัสดีครับพี่ ซื้อของหน่อยไหม ดีขึ้นไหมแต่ระเบียบแล้ว
เอาละและนี่คือบรรยากาศของหาบเร่แผงไม่ลอยนะบริเวณนี้ คุณผู้ชมลอง ตัดสินใจดูฮะว่า
โรงเรียนนี้เขาไม่อยู่โรงเรียนกันนะ เขาไม่อยู่ในโรงเรียนกันเขาอยู่นอกโรงเรียนกัน
มันมันเกิดอะไรขึ้นนะ
ครูพานักเรียนออกมาเลย อะไรนะออกมาตรวจนักเรียน ข้ออ้างคือออกมาตรวจนักเรียน
อ๋ออันนี้ก็เป็นเป็นหน่วยตรวจเนาะคุณผู้ชม
พานักเรียนกลับโรงเรียนเหรอ มากวาดต้อนนักเรียนกลับโรงเรียน
อ๋อนี่มมห้ามหกแล้วนะฮะ
ขอบคุณนะครับขยันเรียนนะครับโชคดีทุกคนนะ โชคดีทุกคนโชคดีทุกคนมาหกกันเนี่ย ได้ โอเคครับ ไปเลยเอา ไปเร็วต้อนต้อน
ปีรุ่นหนึ่งครับ
โอเค
ไม่ได้เจอกันที่สีลมนะครับก่อนเลือกตั้ง
อ๋อขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีจ้ะกล้องนะจ๊ะกล้อง
<laughs> ครับ
โอเค ครับ อ้าววันนี้ออกอะไรจ๊ะ
ท่านครับกระเป๋ากระเป๋า
วันนี้หวยออกนะ เจอครับมา มามา
เอาละคุณผู้ชมฮะหวยออกฮะไม่บอกเลขนะฮะคุณผู้ชมใครอยากซื้ออะไรก็
ท่านรองน้อยเนี่ย
เรื่องของคุณผู้ชมนะ
เนี่ยโอ้โหว่าไงพี่พี่น้อยมีอะไร
พี เอฟ ซี ต่อฮะ
อะไรนะ
พี เอฟ ซี
เออผมไปไม่ทันว่ะผมต้องไปแจกรางวัลเกษียณวันนี้
แป๊บเดียว แป๊บเดียวบินขึ้น
ทันนะ อ่ะไป
ไม่ขึ้นรถไฟฮะ
ขึ้นรถไปเหรอโอเคอ่ะ
เอาขึ้นรถแป๊บเดียว
งั้นขึ้นรถพี่น้อยไปนะ
ได้ได้ฮะ
เดี๋ยวเราไปดูอีกจุดหนึ่งอ่ะเดี๋ยวแอดตามไปสวัสดีนะครับ
โอเคฮะ งั้นเดี๋ยวเราไลฟ์กันยาวๆไปเลยนะคุณผู้ชมฮะ
อ้าว อันนี้ไม่ได้อยู่บนฟุตบาทนะอยู่เช่าที่เขาแพงไหมเนี่ยเดือนเท่าไหร่ แปดพัน
วันละสองร้อยห้าสิบครับท่านผู้ว่าขออนุญาตนะครับ
เจ็ดพันห้า ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะพอได้นะ
ขอบคุณครับ
โอเค
ท่านผู้ว่าครับถ้าเขาเชิญท่านมาเป็นนายกท่านจะว่ายังไงครับไม่ตอบไม่ตอบ
ไม่เอาเป็นผู้ว่าเป็นผู้ว่า
ขอโทษครับดีครับดีครับ
ก็เรียกได้ว่าโรงเรียนนี้มาทั้งโรงเรียนจริงๆฮะคุณผู้ชมฮะ
ทำไมคนนี้สอนลูกเสือล่ะ ไม่สอนที่นั่นนารีเหรอ
ถือให้พี่พี่ถือไงพี่ถือไงอาจารย์เขาดื่ม
อาจารย์ขออนุญาตทำน้ำหน่อยพี่ขอถ่ายอันนี้ถ่ายกัน
โอ้โหมาทั้งครูมาทั้งนักเรียนฮะ อาจารย์เดินเข้าโรงเรียนสักยกไหมฮะ
เอามา อันนี้เจ้าของนี่แกทุนเหรออันนี้คนปิ้ง เดี๋ยวจ้ะ
ขออนุญาตครับ พร้อมครับ ครับครับ
โอเค โอเคน่าจะไปก่อน
อาจารย์ครับน้ำครับ เดี๋ยวผมขับรถตามไปครับ
ครับผม
เปิดไลฟ์ทิ้งไว้เลยไหมอาจารย์
ไม่เป็นไรหรอก
โอเคคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียว
จะเปิดร้านที่ได้ไงอ่ะ
ขับรถตามไปเลยโอเคเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวฮะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันอีกสักครู่เดียวกับรถก่อน